สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่มีผิวแห้งๆ ผิวเหี่ยวๆ ผิวไม่เต่งไม่ตึงนะคะ มีริ้วมีรอยนะคะ ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ และยังช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะ ใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเขาจะมีสารคาเฟอีนเนาะจะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใครไม่มีก็แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งเด็กได้เลยนะคะ ถ้าเราจะใช้นมรสจืดนะคะ ใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสกระจ่างใสนะคะ ช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ นะคะเราจะใช้เป็นมะนาวนะคะ ใครแพ้มะนาวก็ใช้น้ำมะเขือเทศได้เลยนะคะ ในส่วนของมะนาวมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะใส่น้ำมะนาวแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าผิวเราของเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ เราค่อยๆคนค่อยตะล่อมนะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นะคะ ทุกคนให้เราคนให้เขาแตกกันเป็นเนื้อครีม ให้เขาเนียนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนพอกให้หนาๆเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ